ครับสวัสดีครับข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิว หนุ่มหนองบัวบุกเดี่ยวชิงทองคำหนักหนึ่งบาทหนีไม่รอด วันอาทิตย์ที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาจุดสามศูนย์ น.ร้อยตำรวจเอกรณภพทิพย์สุวรรณรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านผือ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ได้รับแจ้ง เหตุวิ่ง ราวสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท ที่ร้านทองเยาวราช เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ถนนชนบทบำรุงเขตเทศบาลตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เมื่อได้รับแจ้งร้อยตำรวจเอกรณภพทิพย์สุวรรณรองสารวัตรสอบสวน จึงได้รายงานผู้บังคับบัญชา พันตำรวจเอกการตั้งวิจิตรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านผือ เวลาต่อมา พันตำรวจเอกการตั้งวิจิตรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านผือ นำกำลังลุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพ โรงพยาบาลบ้านผือหน่วยกู้ภัยสว่างเมธาธรรมจุดบริการบ้านผือ ก็พบรถกระบะอิซูซุสีขาว พุ่งขึ้นไปชนเสา หน้าอาคารพาณิชย์ ริมถนนพับผือ ซึ่งไม่มีใครอยู่อาศัย หน้ารถพังเสียหายท่อประปา หน้าบ้านแตกและมีรถจักรยานยนต์ถูกชนล้มพังเสียหายสองคัน ส่วนคนร้ายนอนหมดสติ อยู่บนทางเท้า ทราบชื่อภายหลังนายอัธพร อายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพู เวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุม นายอัธพร คนร้าย นำส่งโรงพยาบาลบ้านผือต่อมาร้อยตำรวจเอกรณภพทิพย์สุวรรณรองสารวัตร สอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านผือได้สอบถามนายเอกพลอายุ ห้าสิบหก ปีเจ้าของร้านทอง ให้การว่า ก่อนเกิดเหตุปกติจะปิด ร้านวันอาทิตย์แต่วันนี้เปิดหน้าร้านเพื่อรับซื้อลอตเตอรี่ เท่านั้น ก่อน เกิดเหตุ ตนและพนักงานสามคนยืนอยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์เพื่อรับซื้อลอตเตอรี่ ที่ถูกรางวัล ได้มีคนร้ายเดินเข้ามาในร้านทำทีเป็นลูกค้าที่จะซื้อ สร้อย คอทองคำหนักหนึ่งบาท จึงหยิบสร้อยคอทองคำให้เลือก คนร้าย ทำทีสวมสร้อยคอทองคำเสร็จแล้ววิ่งหนีออกจากร้าน ไปขึ้นรถที่จอดอยู่หน้าร้าน แล้วหลบหนีไป ตนรีบวิ่งตามไปและเกาะประตูรถด้านคนขับซึ่งคนร้ายไม่ได้ล็อกประตู ตนจึงเปิดประตู ออกแล้วถีบพวงมาลัยทำให้รถเสียหลัก ไปชนรถจักรยานยนต์และพุ่งขึ้นไปบน ชน ตึก รถพังเสียหาย คนร้าย หมดสติ ส่วน ตนไม่ได้รับบาดเจ็บ รายละเอียดติดตามข่าวรายประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิว ได้ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านผือทีวีนิว ดอท คอม สวัสดิ์เครือพิมายข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิว รายงาน